กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดการส่งน้ำเพื่อให้เกษตรกรเริ่มการเพาะปลูกข้าวและเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก่อนฤดูน้ำหลาก พร้อมแนะปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งหรือพืชใช้น้ำน้อยเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่ง
ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำชับหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรให้หาแนวทางเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร 3 เท่าภายในระยะเวลา 4 ปี โดยเน้นย้ำการดำเนินงาน 4 ด้าน คือ การบริหารจัดการน้ำ โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง แผนปฏิบัติการฝนหลวง และโฉนดเพื่อการเกษตร ทั้งนี้ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกรมชลประทาน เตรียมมาตรการรองรับกรณีฝนทิ้งช่วงจนปริมาณน้ำอาจไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตร เพราะขณะนี้เข้าสู่ช่วงฤดูทำนาแล้ว จึงต้องจัดสรรน้ำเพื่อการเพาะปลูกให้เพียงพอ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมีมาตรการชัดเจนว่าเราจะแก้ไขปัญหานะครับน้ำมันลดไปวันหนึ่งเกือบเซนเนี่ยจากการระเหยเนี่ยอุณหภูมิสูงอย่างนี้นะครับเราจะต้องแก้ไขยังไงการที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องของการ จัดสรรให้พี่น้องเกษตรกรทำอาชีพพืชไร่พืชสวนเนี่ยที่มันเป็นพืชที่ใช้น้ำเยอะจะต้องมีมาตรการยังไงในอนาคตเนี่ยครับเราหาพืชที่มันทดแทนการปลูกข้าวนาปังนะครับซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญส่วนพืชสวนเนี่ยอย่างประเภทผลไม้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจพวกทุเรียนอะไรเนี่ยตอนนี้ก็ประสบปัญหาอยู่แต่ก็ได้สั่งการให้กรมชลประทานนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
ขณะที่นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่เปิดการส่งน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมการทำนาปี 2567 ณ พื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 12 จังหวัดชัยนาท และจังหวัดสุพรรณบุรี โดยเปิดประตูระบายน้ำจำนวน 3 จุด ประกอบด้วย ประตูระบายน้ำปากคลองมะขามเฒ่าอู่ทอง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพลเทพ ประตูระบายน้ำปากคลองส่งน้ำ1ซ้าย โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา3ชุกและประตูระบายน้ำปากคลองส่งน้ำ1ขวา รวมทั้งชี้แจงแนวทางการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝน ปี 2567 และแนวทางการเพาะปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง ให้กับเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน เพื่อให้มีน้ำเพียงพอต่อการทำเกษตร โดยแนะนำให้เกษตรกรใช้น้ำฝนทำเกษตรเป็นหลัก และใช้น้ำชลประทานสนับสนุน นอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมสนับสนุนและส่งเสริมองค์ความรู้แก่เกษตรกรในด้านต่างๆทั้งด้านพืช ประมงและปศุสัตว์ อาทิ การเพาะปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง การปลูกพืชหลังนา การสนับสนุนพันธุ์ปลา การส่งเสริมการเลี้ยงโคกระบือ ซึ่งนอกจากจะช่วยส่งเสริมการใช้น้ำเพื่อการเกษตรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืนแล้ว ยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วย สถานการณ์น้ำปัจจุบัน อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศ มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น 41,765 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งกรมชลประทานพร้อมส่งน้ำเพื่อสนับสนุนการเพาะปลูกข้าวนาปีในพื้นที่ลุ่มต่ำ ให้เกษตรกรสามารถเริ่มเพาะปลูกข้าวได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา และเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนหน้าน้ำหลากจะมาถึง ลดผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วม ผลผลิตเสียหายได้เป็นอย่างมาก ปิยาพันธ์ ยางเทียน รายงาน